หัวหน้าเป็นจังไดครับเมื่อวานนี่ถึกเลขบ่ครับ
คือ
ถึกเต๋อ
คือเลข
ถึกเลข เอ้าวันเฮ็ดเตอทางบุญมีการพาหมอโมกินแก้หนาวเนาะ มัน
ตัดเครื่องมาใส่มา
มันมันแดงบ่แดงมันเป็นแต่หน้าแตกซะบ่
อันนี้อ่ะ
อืม เป็นบ่แดงแดง
ยันมันบ่แดงเด้
แดง
เออมาแดง
แดงอ่ะ
แดงแจ๋วเลย
แดงขนาด ใส่ของก็จะ อ๋อแดงคักขนาด
เอาไป
ไปไหมไป
เอาถือไว้ให้เด้
อืม
เฮ็ดสั้นน่ะชื่อ
อ่ะ
บ่
เอาไปขายของก่อนซั่นมาแล้วบ้านนี้
ใช่ใช่เอาต้นเหรอ
โอ้ย กูทากินหัวหน้าพระกทาเด้นี่ ฮะ กินได้อยู่หัวหน้า
ได้
ได้เมื่อไหร่เนาะ
ก็ได้
บ้านนี่ไม่รู้เหรอ
บ่จักมาแล้วเฮาจังถามจังโทรไปถามเขาเจ้าเบิ่ง
แต่บ่ทันอยู่มันมัน
<laughs> ว่าก็บ่จัก
มันเมีย
เอ้ยคักขนาดเนาะ
แดงขนาด
แดงใจไว้เลยเนาะ
จักลูกเพิ่นลูกเคย
คนก็มาเสียแดงเข้ากันอีกวันนี้ลืม
บ่ มันบ่มาในบ้านเฮาดอกบ้านนี่ไกลๆไกล
เว้าเรื่องมักหมูครับพี่
อ๋อ
อันคนก็เสียแดงเข้ากันเลยเนาะ
อืม
โอ้ยแดงเออ
อันนั้นก็แดงอันนี้ก็แดง <coughs> อันนี้ดำ
ใช่
<coughs> เพื่อไอ้บัดนี้
เอาตายบัดนี้ไอซะไอปานนี้
ไปกินมักหมูก็เข้าไปเหี้ยวแล้วบัดนี้
<laughs> เข้าไปเตอ
เอาเอาเอาไว้เฮียนมันก็เหม็นเลย
โอ้
เอาไปไปเหี้ยว
โอ้ยบ่ตายดอกกินหมูกินมะแตงหลายพุ่นต้องตาย
เออกูก็มากูก็กูกินอยู่นี่ว่ากูกินอยู่หันนี่
มันแต่ง มันแต่งแตกเหี้ยเนาะ
อืม
ตื่นมาครับ
มะแตงตกล้อให้เนาะ
ตื่นตื่นมาเพราะว่า
มันบ่แม่นดอกเราเป็นโรคพยาธิละเด้
เอ
ความดันบ่ามักแตงพิษเด้
อเอาคำอัน เส้นเลือดตีบ
อืม
เส้นเลือดตีบอยู่แล้วเหร
ความดันเลือดตีบก็คือกันหมดแหละก็เป็นความดีเลือดตีบ
ไว้สักก่อนเลย มันเต็มอยู่นี่
เอาปั้นปั้นปั้น
มันเจ๊ไม่เจ๊น่ะ
มักบ่เตี้ยนี่ฮะ
เอามาแก้จะโคตรเดี๋ยวแม่ คือยาเด้อ
มักแนวนึงบ่เตี้ย
ไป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  มันคือโมยอ่ะพวกเรา
แล้วมาตับกล้องไปได้แล้วนะเนี่ย เอาไปเลย
ไป ไป อายาสูบไปเอาสูบมาจากสิบบาทสบาย
โมโม
อาร์ตมากินโง่ฮอตพี่แบบนี้
มือมาที่
โอ้ยก็มาหาหมู่เลยครับ
มาพี่มาพี่คำไหม
บ่ครับบ่ไหวแล้วค่ะไปไปหาป้านีก่อน
แดงว่ามันหมูซะ
กินหมูแกมเราบันเลย
แต่กูไปรับไว้
บ่นำกล้องนะแม่พันกินแล้วบ่เว้าบ่จาจะกินหมา
ฮะ กินจะกินไปฮะแต่ใส่กินจนหมด เปียงนึงแล้วยังบ่ทันได้เว้าจังเสีย
เอาทีมเนาะหัวหน้า
อืม
โอ้ยสิมังกรพี่น้องเอ้ย
มันเป็นลูกเสีย
อืม
วัดเตอร์ลูกสะบัด
มาสิเลย มากินสู่พี่น้องพันในแม่บ้านเดี๋ยวหัวหน้า
อืมหมันวะ
แค่คีบนี่นี่คีบเป็นแข็งไป
ให้มาให้มา
อืม
นั่นละ
กิน
อืม
แก้มเหล้า
น้อง ยูทูบ
ก็ใส่กินมั่ง
ถ่ายเอาแต่ใส่ลง YouTube ได้
เหล้าบ่ได้
อืม
อืม
ขนาดเดียวเนาะเอาเอาอีกจะคำเลยนะ เอาอีกจะคำเลยอีกคำเลย มันรูปเลขได้นะหัวหน้าเดี๋ยวยังข้าว่ารูปเลขสี่ร้อย
ก็อย่างนั้น
ไปซื้อเถอะเลขนะซื้อซีนงัวมาก้อยนี่นะ งวดหน้าเราซื้อซีนงัวมาก้อยเด้อบ่ต้องซื้อเลขกัน
นั่งมันจะได้นั่นแหละ อยู่ใจบ่ได้
ซื้อสามซื้อสามห้าสี่มันออก เนาะอ๋อบ่ซื้อสองตูเนาะ
สองสามห้า ทำหมดเตี้ยนำโทรทัศน์
ไปซื้อเหรอ แต่ขนาดอ่ะ
ทำเตี้ยนำโทรทัศน์
เออ
บ้านเลขที่อันซ่านไปสร้างนำโทรทัศน์นะ
อืม
ซ่านลักโค้งอยู่สุรินทร์นะ สามสิบห้าตัว พักกันมา
ออกเต็มๆเลย
อืม ต้องค่อยๆเอามาเบิด
ซื้อสองตัวก็ได้หวะเดี๋ยวกัน
บ่แม่นมันแดงงั้น บางหมูนี่บ่แม่นแดงย้อนสีเสื้อเฮาเนี่ยอ๋อ สีเสื้อสะท้อนมาเนาะมันรถแดงเนาะแต่ใต้เนาะ อืมบ่ตายเฮียเลยเนาะกินอันนี้แซ่บปานนี้เนาะ กินมะโมแซ่บปานนี้
กูว่าให้บรรทุกเบิ่งว่ากูไป
อื้อหือ
คิดอย่าง ไม่ก้อยห้อยอ่ะอันเราอัน ห้อยยัง ฟังเดียนล่างนะฮะ
มันจะรู้จัก เดี๋ยวจะรู้จักติ
อืมก็คือจับก้อยห้อย
<laughs>
จะมาขึ้นไปขึ้นไปนำทาง
คือไปมาเด้อคือบ่รู้จักนะติว่าเขาคือบ่ได้ไปบ้านเฮานะติ
โอ้มันน้อยหลงอาหารเข้าเบิ่งเห็นแต่ว่าอืม
ก้อยหอยได้มือ
อืมอืมได้เดียน
เนาะ
อืม
หลังเนาะ
อืม
อืม
ก็ถึงเลยเนาะ
เป็นจั่งใดอ๋อซ้ำซะซ้ำซะ
เออละ ยอดเลย
อืม หนาวนี้บ่เป็นสิเป็นแต่ได้เมียเป็นแต่ได้เมียเมื่ออยู่ปีนี้
ยอดเลย ได้หัวได้หัว
ได้แต่
เอาทำบ้านแม่เลยอะ
เออเจ้าหั่นนะโอ้ข้อยเว้าเจ้าดิ
บ่มือนะ อันนี้บ่มีคิดแล้ว
อืม
ตัวเอาทำบ้านแม่เราตัว
เออ
หรือ
ไม่ได้ดอกมันได้ได้แต่เฮิงแล้วมัน
เอาทำบ้านแม่แล้วอยู่แหละอีหันอีหัน
เออเท่าเท่า
มันต้องอยู่บ่ต้องทางอื่นบ่ต้องเอา
มันเท่ามันเท่าได้แล้วเฮาบ่ไหวแล้ว
ไม่เท่าตัวสี่สิบกว่าปีหนึ่ง
บ่คือตาไส้เด้ตาไส้เรา ปาปั๊บเอาปั๊บเลยเด้ตาไส้น่ะ
เออ
เอาอยู่บ้านเดียวอีก
สอง
โยกคนเครียดเนาะสายเนาะ
สองซอกแล้วอยู่ในบ้าน
อันนี้จะเป็นคน
ได้เออได้เคยมันแล้วก็มีซองหนึง
อันนี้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 จะเป็นคน
อืม อืม
อืมเอา
เอาหนีมื้อนี้เอามื้ออื่น
อืม
ฟ้าทางเนี้ยมาทางเตื้อฟ้าทางเตื้อก็ย้ายไปเรื่อยๆเลยเตื้อลงไปเรื่อย
จังแม่น
จนฮอดจนเจ้ฮอดจนศรีสะเกษบ้านเรานี่มันบ้าเนาะ
เดี๋ยวห้าสิบคนเนาะ กิมนี่แบบนี้นี่
ๆเตื้อบัดนี้เวียนห้องมันป่าของเรา
เออ เอาเอา
ฮอดดอกศรีสะเกษ
เอา
ตู้เมากินไอ้ตู้ อิ่มแล้วนี่นะ
คัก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  เอาปิดคลิปเพิ่นได้ไหมมานะปิดคลิปเพิ่นได้ ปิด ปิด
ปิดคลิปเอาอีก
หืม
เว้า
คลิปเยอะๆเลย
เออ
โอ้มกึ๊บ
เออโอ้ย เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง
อืม
กินโต้ลมหนาว จนได้มาอยู่กันในบ้านอยู่แคมป์ของตาไส้ว่าอยู่บ่ได้ บ่ไหว เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ
อืม